เฮ้ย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 ใครยิงหลัง
มาแล้วมาแล้ว
โทษดีพี่เต็มหัวเลย
มาแล้วครับ
เลือดยิงน้อยๆอยู่ ด่านนี้นี่เจอแต่ Spitter
ทำไมทุกคนเลือดน้อยจังอ่ะ
บูหน่อยดิ บูหน่อยดิในระหว่างที่ท็อปไม่อยู่พี่เป็นหัวหน้าแทนแล้วเนี่ยเป็นหน่วยรับ damage ท็อปบอกเองว่าใครที่รับ damage อุ้ย ช่วยด้วย ใครที่รับ damage เป็นหัวหน้า ท็อปได้เวลาวิ่ง <laughs> จะถึงที่หมายแล้วจะถึงที่หมายแล้วทำไมไม่ค่อยมีแท้งเลยวะ
ผมไปซื้อของมาแป๊บเดียว
ท็อปรอด้วย
ไปซื้อของมาแป๊บเดียว
รอพี่ด้วย
ตัวใครตัวมันดิ
อัดวิดีโออยู่วะน่ะ
อัดแล้ว
ท็อปขอร้องอย่าทำนิสัยอย่างนั้นอย่าเอาอันสอง
พี่ยังทำเลย
ทำอะไรวะ
เคยทำพี่เคยทำ
แล้วทำไมถึงเอาเรื่องเก่ามาพูด
ความมันเป็นของปีศาจ
มันของเบสน่ะ
ไม่อะไรผมฮิวให้ผมดูแลพี่เบสเอง ความมันเป็นของปีศาจพี่ได้กล่าวไว้นี่
พี่ไม่ได้กล่าวไว้นั่นมันพี่สมัยก่อนสมัยที่ยังเป็นเวอร์ชั่นชั่วร้ายอยู่
นี่แหละผมจะเป็น
ตอนนี้พี่เป็นคนดีแล้ว
นี่แหละผมเวอร์ชันชั่วร้าย
เออมีแต่ท็อปว่าแม่งสารเลว
อะไร อ้าวพูดหมาๆอย่างงี้ปากเก่งนะคะ
เบนหาเรื่องหรอก
เฮ้ยผีอยู่นอกประตูตรงนี้
ดูคนนี้
เนี่ยผมจะเป็นเวอร์ชันชั่วร้ายเอง
ท็อปอย่านำ เดี๋ยวก็แตกหรอก
นะครับ ตายพี่ตายไม่ได้แตกไหนพูดสิตาย
แตก
ตาย ต่อเต่าสระอายอยักษ์ ไม่
ตาย
ได้สระแอ ไม่ได้สระแอต่อเต่ากอไก่
ตัวแตก
โคตรดีดเลยเอเค ไม่เจอแท้งเลยวะ
มันดีดได้ไงพี่มันเป็นเด็กมัน
เฮ้ยหมู
เล่นเสพสคอ
เฮ้ยไม่ใช่หมู <laughs> หมูอะไรวะ
มัน
โอ้โห
พี่ทำไมปืนพี่
หมู ฮะ
ปืนเอเคมันเสพยามาเหรอ
เออเขาดีเลย ไม่เคยมีใครพูดด่า
เฮ้ย
Boomer ว่าหมูมาก่อน เอ้ย เออแท็ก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  เฮ้ยแท็ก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  ไม่ได้สักตัว ไม่คิดจะฮิวให้เขาหน่อยเลยเหรอบิลเนี่ย เขาจะตายแล้วนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องเขาไม่ใช่เพื่อนผม
ทำไมทำงั้นนะ
ปล่อยเขาตายไปดิ
แต่เขาตายขึ้นมาเดี๋ยวเราก็ต้องมาช่วยเขาอยู่ดี
ก็ชุบเขาไปทีหลังเรื่องของเขา
เราจะชุบเขาไม่ได้นะจำไม่ได้เหรอว่าตรงนี้เราตายกันเยอะแค่ไหนอะย้อนกลับไปดูได้
จำไม่ได้ จำไม่ได้ จำไม่ได้ไม่อยากจำด้วย
ลองไปหาดูกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เอ้าเพิ่งคิวให้บิวเมื่อกี้มันตายแล้วมันคุ้มกันไหม
เอ้า อะไรนี่
เนี่ยฮิวให้บิวไปแล้วเห็นไม่เสียของฟรี
ล่วง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งบิว บิว
อะไรอะเป็นอะไรกันอ่ะ
บิวไม่บิว บิว แม่งตายแต่ต้นเกมอีกแล้ว เราต้องไปด้วยกันสิวะโอ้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  <laughs> เบสไม่ช่วยอ่ะ
ไม่ช่วยเลยอ่ะพี่กำลังเดินติดซอมบี้เลย
เฮ้ยเกิดมันเกิดนู่น
ไม่ต้องเปิดหรอก
ไม่เปิดแล้วผ่านไงฮะด่านเนี้ย
ผ่านได้
ไม่เปิดแล้วผ่านยังไงก่อน
ผมเนี่ยตัวแบกพระนคร
เหรอ เอาตำนานท็อปกลับมาดิ
ไม่ได้
ได้แล้ววะ
ไม่ได้บอกว่าไม่ได้เฮ้ย ผีมันบั๊กทุกคนเห็นใช่ไหม ปิดประตู
แบกพี่ทีครับ
ขึ้นเองครับ
แบกหน่อยครับ
ใครจะแบกคนอ้วนไม่แบก
แบกประตูพังเนี่ย
ไม่แบกแบกตัวเองดิดูแลตัวเอง
ท็อปไปจุดเดิมไป
ผมมาอยู่แล้วไม่ต้องบอก
โดนเลียช่วยด้วยโอ้
จุดเดิม
พี่ติดหนี้ผมจ่ายครบด้วย
เอ้ย น้ำเขียว
น้ำเขียวแปนต้าซ่าถึงใจ
น้ำเขียวใบบัวบก <laughs> สวัสดีครับ จุดเดิม จุดเดิมที่ฉัน
เดิม
เคยอยู่ อย่าวิ่งรอบบ้านแม่งเสียเลือด จำได้ไหมฮะเราเคยเล่นด่านนี้แล้วมันไม่ผ่านกันอะ
แต่ ผ่านแล้ว
ไม่ผ่านสักทีอะ
ต้องให้ไทยมาช่วย
เฮ้ยแล้วครั้งนี้ไม่มีไทยอะเราจะรอดเปล่า
รอดดิ
ไปพี่เลีย พี่เลียพี่เลีย ท็อปยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยมันไม่โดน
ไหนวะ
มันหลังต้นไม้ในนั้นน่ะเดี๋ยวนั้นน่ะ
โอ้โอ้โอ้
แจ็คกี้ขี่
กิน
นี่ไง
โอ้โหไม่ใช่แล้วอะไรเนี่ยพี่
Smoker ยังไม่ตายเลยนะ Smoker ยังไม่ตายนะ
เยอะ เยอะเป็นดง
ท็อประวังโดนเลีย ลงไป
ไม่โดนหรอกผมเก่ง
เหรอ
โอ้ยอะไรเนี่ยภาพมัพามัว
นู่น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  มันไม่ตายก็ดีวะ Smoker นี่มันเลือดเท่าไหร่250วะ
400 Hunter นั่น 250
โอเคตายซะดีในที่สุด ตัวอะไร 250นะ
พูด
เต็มเต็มเลยท็อปเอ้ย
Hunter
ชัด Hunter 600ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อย่าเถียงสิ
เฮ้ย เหรอ เฮ้ย Charger เลือด 800
Charger นี่700
Charger 700ใช่
อะไรของพี่
Hunter แค่200เหรอเฮ้ยพี่บึกมา
250
เราจะไม่ผ่านเหรอเนี่ยตรงเนี้ย
ผมมีไฟ
พี่เอางั้นท็อปปาก่อนเดี๋ยวพี่เก็บไว้
ไหนมันอยู่ไหนอะ
ไม่เห็น
มาด้านบนเหรอ
ไม่เห็น ไม่รู้อยู่ไหน โอ้ยโดนหมูอ้วก ท็อปเราต้องวิ่งลงข้างล่างแล้ววะ
วิ่งไปข้างล่าง
เฮ้ยบิวบิวบิว ไล่บิวไล่บิวไล่บิว
โอ้โหแล้วเผาท็อปเยี่ยม
โอ้โหแล้วบิวแม่งล่วงตรงนี้
มันซ้ำศพไอ้ toxic
เป่าเด้งเลย
นี่
อุ้ยอุ้ยวิ่ง วิ่งกระสุนหมด
ขอพยาบาลนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
thank you
อุ้ยอุ้ยวนวนวน safe zone วน safe zone วน safe zone เสร็จปุ๊บแล้วก็มาโดดหน้าต่างตรงนี้ นี่ไง
ไปบ้านฟังไปบ้านฟัง โอ้ย โดน combo
บ้านฟางเหรอ เอาเอาเอา เอาจะผ่านไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่ต้องไปโคบว่ะแป๊บนึง กำลังหาทางไปอยู่ ไปช่วยเลย ช่วยเลยยิงให้อยู่
โอ้โอ้ช่วยอะไรอ่ะ
โอ้มันเยอะ อุ้ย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 น้ำเขียว เออ จะดึงขึ้นไหม
ดึงไม่ขึ้นอ่ะพี่ต้องลงมา
ได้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 เดี๋ยวพี่ดึงให้เดี๋ยวพี่ดึงเอง แจ็คกี้นะแจ็คกี้มาแจ็คกี้มา จากในบ้าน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 
โอ้ยจะฉุก
พี่ไม่ไหวแล้วพี่ต้อง
ลาก่อนลาก่อน
ไม่ ไม่ไม่อ้าว Jesus
Jesus Christ
ท็อปไม่อดทนเลย
พี่มาลองไปถูกไหม
ถ้าเมื่อกี้พี่ฉีดอะดรีนาลีนแล้วชุบไปเลยน่าจะรอดนะน่ะ
ใช่แล้วทำไม
ใช่
พี่ก็
พี่
รอด
พลาดไป
แล้วทำไมไม่ฉีด
พี่ก็นึกว่าจะรอดอยู่เฮ้ย โดนดึงเบส
หาประตูแล้วปิดมันซะ
พี่พลาดว่ะเบสมาอยู่นี่มาอยู่นี่ที่เดิม ไม่งั้นเราจะไม่ผ่านเอา
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
กระโดดดิพี่กระโดด
เบสมาอยู่นี้
กระโดด พี่บูมมากระโดด
โดดแล้ววะ
โดด
ไม่โดดเดี๋ยวไม่ผ่าน
ไอ้มันอยู่ตรงปล่องไฟ
ขอรอบเดียว
อ๋อ
<laughs> วางก่อน วางก่อนได้เปรียบ จะรอดไหมเนี่ย
ไม่รอด
เออ
ยังเหลือแท้งอีกตั้งสองตัวพี่
เบส เบส
ลาก่อน
เบส เบสอุ้ย เออชิบหายแล้ว
ไอคลิปนี้คงไม่ได้ใช้หรอก
อะไรนะ
ไอคลิปพวกที่ถ่ายไปคงไม่ได้ใช้หรอก
ใจดิ
ไม่ได้ใช้
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีอะไรจะลง
นี่มีจะลงเนี่ย ไม่อย่าพึ่ง เออ
ค่อยไปถ่ายเอาทีหลังแล้วกัน
พี่บูมอย่าพึ่งพี่บูมอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อันนี้ถ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เขาถ่ายแล้วกันแต่มันก็ไม่ได้ใช้หรอก
ถ่ายไปก่อน
โอเคตายแล้วตายแล้วพี่บูม มารอรถมารอรถรถเลยรถเลยรถเลย
จบแล้วเนี่ยท็อปอย่าพึ่งดิ จบแล้วจบแล้ว เฮ้ยรถ
ATV
ATV เออ ขึ้นเร็ว เออ
ATV มันต้องเป็นอีกแบบไม่ใช่เหรอ
เออ โดนแช่อิ่ม เอ้ยผ่าน
เพื่อ
สูญเสียผู้กล้าไป2 คน
ไม่ใช่เขาเรียกว่าสูญเสียไก่
หัวหน้า
พวกที่ปอดแหกนั้นแหละ
ยอมสละชีวิต
พวกที่ปอดแหกนั้นแหละถึงจะตาย ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น
เสียชีวิตเพื่อลูกน้องไง
เขาเรียกว่ายอมตาย
ให้ดินกบหน้า
อะไรนี่มันเพลงคมแฝกแล้วพี่ โคตร
รู้ด้วย
โคตรแก่แล้วล่ะ
ยอมตายให้ดินกบหน้า
ดีกว่าอยู่อย่างเสีย
ดีกว่าอยู่อย่างเสียศักดิ์ศรี
เพลงเวอร์ชันโคตรเก่า
<laughs>
โอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ